สวัสดีชาวไซย่าครับผม <laughs> ก็วันนี้กลับมาอีกแล้ว game เอ่อที่ที่หลายคนก็คงจะรู้จักกันนะฮะนั่นคือ game เอ่อ จี ที เอ San Andreas นั่นเองนะครับ กับ mod ตัวใหม่ที่หลายๆคนน่าจะเห็นแล้วที่รูปหน้าปกนะครับนะก็เป็น mod One Piece นะครับ เป็น mod ของลูฟี่นะครับที่เพิ่งออกมาได้ประมาณ สองสาม เดือนที่แล้วนี่เองเป็นเวอร์ชันเอ่อสองพันสิบหก นั่นเองนะครับ เป็นเวอร์ชันสองพันสิบหก เวอร์ชันหนึ่งนะครับ พูดแบบนี้เลยกันนะครับ ซึ่งมันมีหลายตัวเลยที่ใช้ไม่ได้นะครับ หลายท่าเลยใช้แล้วว่าจะหลุดนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสอนเฉพาะท่าที่ใช้แล้วไม่หลุดแล้วกันนะครับ โอเคนะ ก็วิธีการลงเดี๋ยวไว้ท้ายคลิป แต่เรามา <laughs> เรามาสอนวิธีการแปลงร่างกันก่อน ด้วยการกดเลขเจ็ดนะครับ บนแถบด้านบนนะครับ ไม่ใช่แถบตัวเลขที่อยู่ทางขวามือนะฮะ นะ จะเป็นแถบตัวเลขด้านบนนะครับ โอเค กดไปเลย อ่ะ พอกดไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ลดเสียงแป๊บหนึ่ง รู้สึกเสียงแม่งจะดังไป โอเค ก็จะได้เป็นลูฟี่นะครับ นี่ รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งจะมี combo ในการเตะต่อยอยู่ นั่นก็คือ combo แรกเลยก็คือกดสี่ สี่ครั้งนะครับ อ่ะ กดเลขสี่อ่ะ สี่ครั้งนะครับ ที่แถบด้านขวามือ ไม่ใช่แถบด้านบนนะ โอเค เป็น combo เตะต่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดู อ่า นั่นจะเป็นประมาณนั้นนะครับ ซึ่งกดแล้วมันจะติดยากหน่อย ไม่รู้เป็นเชี่ยอะไร น่าจะเป็นเพราะว่าเป็นเวอร์ชันหนึ่งนะครับ อะไรอะไรมันยังยังไม่สมบูรณ์ นี่ครับ ประมาณนี้นะฮะ ส่วนต่อไปก็จะเป็น สี่ สี่ สอง นะครับ กด สี่ แล้วก็ สี่ แล้วก็ สอง นะครับ จะเป็น combo หนึ่งกดติดยากว่ะ รอแป๊บหนึ่งโอเค ได้แล้ว แม่ง <laughs> ปิวไปเลยนะครับ ส่วนอีกอันนึงจะเป็น combo ที่ยาวมาก ซึ่งไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะครับ นั่นก็คือ สี่ สี่ สาม สาม ห้า หก นะครับ โอเค มาลองกัน จะติดหรือเปล่าวะเนี่ย โอเค อ่า นั่นจะเป็นประมาณนั้นนะครับ เตะๆต่อยๆ แล้วก็ขว้างหมัดอันใหญ่ไปอันหนึ่ง โอเค ก็ โอ้ย <laughs> ใจเย็นนะครับ ก็ combo จะมีประมาณนั้น จะไปต่อไปก็จะเป็นพวกท่านะครับ อันแรกเลยที่ใช้ได้นะครับ นั่นก็คือเลขสองที่แถบด้านบน ครั้งนี้จะอยู่ที่แถบด้านบนหมดเลยนะครับ แถบด้านบนกดเลขสองจะเป็น เอ่อ Gatling Gun นะครับ เวอร์ชันธรรมดานะครับ จะมาดูกัน โอเค ใช้กับพวกนี้เลยกัน อ่า นี่นะฮะ ก็พอกดเลขหนึ่งก็จะเป็นบาซูก้าเวอร์ชันธรรมดานั่นเองนะครับ นี่นะครับ บาซูก้า นะครับ โอ้โห เบี้ยทะลัก เก็บแป๊บ โอ้โห ได้ปืนมาด้วย นะฮะ ส่วนต่อไป จะเป็นเกียร์สองนะครับ เกียร์สองให้กด G นะฮะ ตัว G จะกลายเป็นเกียร์สองนะครับ
セカンド。
นี่เกียร์เซกันโตนะครับ ก็จะใช้ เอ่อ ตามจริงมันจะมี combo อยู่สองอันนั่นคือเลขสามกับเลขห้านะครับ แต่ว่าเลขสามจะกดใช้ไม่ได้นะฮะ จะหลุดนะครับ ก็จะเป็น เกตลิงนะฮะ เกตลิงแบบแบบโหดนะครับ แล้วก็เลขห้าจะเป็น เอ่อบาซูก้าแบบโหดนะครับ ซึ่งสามารถใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะกดใช้ดู นี่นะครับ มันจะพุ่งไปด้านหน้านะครับ โอเค อีกครั้งหนึ่ง นี่เจตโตบาซูก้านะครับ ส่วนต่อไปอีกสองอันนะที่สามารถใช้ได้นั่นก็คือ เอ่อหมัดไฟนะฮะ นั่นก็คืออะไรแก๊สโซฮอลอะไรไม่รู้นะ <laughs> ซึ่งผมจำท่าชื่อภาษาไทยไม่ได้นะครับ จะเป็น เอ่อใช้ฮาคิเกาะที่มือนะฮะ ผสมกับพลังของ เอส นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันดูนะครับ โดยการกด O นะครับ โอเชียนะครับ <laughs> มันใช้ไม่ได้ถ้าเราอยู่เกียร์สองให้เรากลับเป็นเกียร์สองก่อนโดยการกด G ครั้งหนึ่งกลับ
楽しくなってきた。
ผมยิงกูทำไม นะครับ กดกลับเป็นเกียร์แรกโดยการกด G ครั้งหนึ่งนะครับ เรามาดูการกด O กันมา นะครับ นั่นจะประมาณนั้นนะครับ โอเค แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ เอ่อ เกียร์สามผสมกับฮาคิเกาะนะครับ โดยการกด M นะครับ โอเค มาดูกัน โอเค อ่ะ จะมีประมาณนี้นะครับ ซึ่งจริงๆมันมีอีกประมาณ สองสาม ท่านะครับ แต่ว่ามันใช้ไม่ได้นะครับ คือ คือท่า L นะฮะ ท่า L จะเป็นท่า เอ่อ เหมือนเดิมนะ เอาฮาคิเกาะนะฮะ แล้วก็ทำเกียร์สาม แล้วก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะครับ ซึ่งผมลองแล้วมันหลุดนะครับ ก็อีกหลายๆท่าที่จะมีคอมโบนะครับ นั่นคือ สองบวกสาม หรือว่า สองบวกสามบวกห้า นะครับ บางคนอาจจะใช้ได้นะ ลองดูแล้วกันนะครับ แต่ว่าของ ของผมใช้ไม่ได้นะครับ ก็อันนี้ก็เราเราต้องรอเวอร์ชันสองนะครับ ว่าทางผู้พัฒนาจะออกมาหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวจบแล้วไปดูวิธีการลง mod กันเลย เจ็ด เค Oreo ห้าบาทไป ไปดูกัน โอเค มาถึงการลง mod กันนะครับ เอ่อ โหลดไฟล์ mod มานะครับ โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ แล้วก็ เอ่อ ไฟล์ mod เอ่อ รวม mod พื้นฐานนะครับ นั่นคือไฟล์ที่เราต้องใช้ประจำนะครับ ในการลง mod นั่นก็คือ Clio นะครับ วิธีการติดตั้งก็ง่ายๆ ก็คือคลิกแล้วก็ เอ่อเลือกที่ตัวเกมแล้วก็มันจะ run มันจะ run ไปเอ่อให้มาในตัวเกมของเราก็จะมีไฟล์ Creo นะครับ น้องๆคนไหนที่เพิ่งหัดลงแล้วมามาดูนะครับ ว่าเฮ้ยพี่ไม่เห็นมี Creo เลยไม่เห็นมีไฟล์ Creo เลยต้องลงก่อนนะครับ โหลดได้มันจะเขียนว่ารวม mod นะฮะไฟล์นั้นโหลดไปเลยนะครับ แล้วก็โปรแกรม Master จันตัวนี้นะครับ ชื่อว่า ไอ เอ็ม จี อี ดี ทู นะครับซึ่งก็จะมีอยู่นะฮะในไฟล์เดียวกันนะครับ โอเค วิธีลงง่ายๆครับ เอามาที่อันแรกกันครับ อันแรกก็คือท่าพวกท่าวิ่งท่าต่อยนะครับ ก็ลงไปเลยนะฮะโอเคกดอันบนนะ อันที่สองก็จะเป็น Creo นะครับอ่ะให้เราเข้าไปแล้วก็ Copy ทั้งหมดเลยนะฮะทุกไฟล์นะครับ แล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์ Creo ของเรานะฮะซึ่งผมลงไว้แล้วนะครับ แต่จะสอนลงอีกทีนึงก็คือกด paste paste แล้วก็ติ๊กตรงนี้กด yes กดอีกทีหนึ่งแล้วก็กดด้านบนนะครับโอเค มันก็จะลงทับไปเลยนะฮะอันที่สองจะเป็น Data นะครับ เราเข้ามาที่ Data ของเราแล้วก็ไปที่ Map นะครับ แล้วก็ Copy เช่นเคยครับผมทำเหมือนเดิมนะฮะประมาณนั้นนะครับอ่าแค่นี้ อันต่อไปก็จะเป็นข้ามไปที่ข้ามไปก่อนนะฮะ จี ที เอ สาม มาที่ mod ก่อนครับผมไอ้พวกนี้จะเป็นเอฟเฟกต์พวกระเบิดนะฮะมันจะทำให้เหมือนเป็นเกม One Piece ยิ่งขึ้นนะครับ มาที่ mod นะครับ กดไปเหมือนเดิมครับ โอเค อันต่อไปต้องใช้นี่นะไฟล์พวกนี้นะฮะต้องใช้ตัวนี้นะครับ โปรแกรมตัวนี้มาถึงก็กด Open ครับผม แล้วก็ไปหาไฟล์เกมของเรานี่ของผมจะอยู่ที่คอมพิวเตอร์ไดดีแล้วก็เกม จี ที เอ นะครับ มาที่อ่าคอมพิวเตอร์ไดดี จี ที เอ นะครับ แล้วก็มาที่ mod ครับ จี ที เอ สาม ครับ กดไปเลยแล้วก็กด Open อ่า มันก็จะโหลดแบบนี้ให้กดลูกศรลงนะครับ แล้วก็ไปที่ไฟล์ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมก็อยู่แล้วในตอนนี้ไฟล์เหมือนกันเลย แล้วก็ Copy ทั้งหมดนี่นะฮะ Open ไปนะครับ แล้วก็กด Save ตรงนี้ อ่า เรียบร้อยแค่นี้เองนะครับ ก็สามารถเอ่อเล่นได้แล้วนะครับ เข้าไปร่วมเข้าไปสนุกกันเลยนะครับ กับ mod เอ่อ One Piece Luffy สองพันสิบหก เวอร์ชันหนึ่งนะครับ โอเค ไงก็ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ครับผมรักผมมาแล้วอย่าลืมกด Subscribe นะฮะ เพื่อติดตาม mod ต่อไปด้วยนะครับ ก็จะกลับมาทำแล้วนะครับ จะพยายามนะฮะ กลับมาทำช่วงนี้ก็เรียนด้วยนะครับ ซึ่งกูตั้งใจเรียนหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย เย้ กดติดตามด้วย